อย่างในส่วนตัวของข้าเจ้านี่ก็บอกว่าดีนะ เพราะว่าในจังหวัดลำพูนเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่กำลังเจริญเติบโต ซึ่งในจังหวัดลำพูนของเรามีการนิคมขึ้นมา แล้วก็มันจะมีประชากรแฝงขึ้นมาแหมนัก แต่ก่อนเปิ้นอยู่อย่างปี้อย่างน้องอยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายนะ แต่มาเดียวเนี่ยเราก็บ่ฮู้ว่าประชากรแฝงเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหน จะมีการปล้นกาการชิงกระเป๋าอย่างพวกพนักงานที่มันปิกบ้านแล้วดึกๆดื่นๆอย่างนี้เนาะแต่ก่อนนี้จะบ่เคยมีแต่มาเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีบ่อยขึ้น การที่จะเอากล้องวงจรมาติดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะเป็นการป้องปรามในเรื่องของการชิงปล้นชิงวิ่งราวหรือลักเล็กขโมยน้อยอีกแล้วอย่างตามสี่แยกกาตามถนนที่มันบ่ค่อยมีคนสัญจรไปมากาอย่างละเจ้า
จะมีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตรวจตาเรื่องการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ในเรื่องของขโมยเนี่ยมันก็จะไม่มี เพราะว่าเราจะได้ดูจากกล้องในการตรวจจับหาคนร้ายเนี่ย มันก็จะได้ดูจากตรงนี้ได้นะครับ มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็น จากตัวอย่างที่มีในหลาย ๆ ตัวอย่างก็ที่จับได้เพราะกล้องวงจรปิดมันก็มีเยอะในประเทศไทยนี่ก็เยอะครับ
เวลารถจนกันเนี่ย ถ้ามันจนกันแล้วบางทีเราบ่ฮู้ว่ารถคันไหนมันจนกันเนี่ยหมายเลขทะเบียนเราบ่ฮู้เราก็สามารถฮู้ได้อะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะเจ้า เวลาเกิดจลาจลหยังเราก็สามารถฮู้ได้ว่าคนร้ายเป็นไผอะสามารถจับได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเจ้า
รู้สึกว่าจะเป็นโครงการที่ดีดีครับดีนักๆเลยนะครับ เพราะว่าจังหวัดลำพูนของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับมีคนนักนะครับ คนนักแล้วก็เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยยังต่างชาตินี่เนาะก็เข้ามานักนะครับ แล้วก็อาชญากรรมอะไรอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นนักนะครับการติดกล้องวงจรปิดก็จะช่วยทำทางหนึ่งแล้วก็
ดีเพราะว่าเวลาเราตั้งไว้แต่ละจุดหรือว่าจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจุดนั้นเกิดมีปัญหาโจรกรรม หรือว่ามีการทำร้ายกันหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็สามารถ refer เข้าไปดูในกล้องที่เราตั้งไว้ได้ว่าบุคคลคนนั้นเป็นใครเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ และการติดตามของตำรวจก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ดีเพราะว่าเราจะได้ป้องกันอย่างอุบัติเหตุเราก็จะได้รู้เนาะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุไผจนไผอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของทรัพย์สินเนาะทรัพย์สินของเจ้าบ้านแล้วก็อย่างรถเครื่องรถยนต์เวลาเราจอดเนี่ยค่ะ มันก็จะได้ปลอดภัยเจ้า
เพราะว่าที่ไหนที่ไหนเพิ่นก็ติดตั้งกันไปหมดอะนะทั่วทุกจังทั่วประเทศนี่แหละและที่นี่ก็การติดตามเรื่องราวหรืออุบัติเหตุหรือว่าส่วนที่จำเป็นที่จะต้องใช้หลักฐานต่างๆนี่วงจรปิดตัวนี้มันช่วยได้มากทีเดียว มันทำให้การดำเนินงานของทางราชการหน่วยงานนั่นน่ะได้ผลดีขึ้น อย่างมันน่าเชื่อก็มี ทีนี้ในส่วนของละปูนนี่ก็หัน ทราบว่าได้ยินว่า เกยมีเกยใจ๊เหมือนกั๋น แต่ว่ามันเสียหายจ๋นใจ๊ก๋านไปบ่ได้ ก็บ่ได้มีโอกาสตี้จะได้ปรับปรุงกั๋น บ่าเดี่ยวนี้ตี้หันช่างมาทำก๋านสำรวจจุดเพื่อจะติดตั้งวงจรปิดเนี่ย ก็หันว่าเป๋นก๋านเริ่มต้นตี้ดี ก็หวังว่าจังหวัดลำพูนคงจะมีวงจรปิดอยู่ในจุดตี้สำคัญสำคัญในก๋านจราจรเนี่ย อาจจะได้ฮู้ได้หัน ได้เป๋นหลักฐานได้อย่างดีนะ ในก๋านดำเนินก๋านติดต๋าม แล้วก็ดำเนินก๋านทางคดีกั๋นอย่างต่างๆ และแถมอย่างนึ่งนั้น มันก็จะเป๋นก๋านปรามไปในตั๋ว คนร้ายตี้กึ๊ดจะทำอย่างบ่ดี หรือว่าคนตี้มีความประสงค์ตี้บ่เข้าเรื่องเข้าราว มันก็จะได้เกรงพอเหมือนกั๋นว่า เออ มันมีกล้องจับวงจรปิดอยู่เน่อ ระวังเน่อ บ่ควรจะทำละ เลิกรากั๋นไปเหีย อันนี้ก็เกิดประโยชน์แถมอย่างนึ่ง